เรื่องที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมฟังแล้วสนุกมาก ตอนที่ผมนั่งฟังขนลุกอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่ครบทุกอารมณ์ เมื่อฟังจบผมไม่ลังเลเลยที่จะหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแท็กซี่ครับ ยังไงเพื่อนๆลองรับฟังกันดูนะครับ และอย่าลืมก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ คุณทวินเล่าให้ฟังว่า คือก่อนหน้านี้คุณทวินเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ เพราะว่าลุงชวนมาให้ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย อยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานี แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วด้วยค่าใช้จ่ายหรือด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอ และประกอบกับว่าพอมีช่วงเวลาว่าง เห็นแท็กซี่วิ่งผ่านไปผ่านมา ก็เลยเราก็น่าจะขับแท็กซี่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ด้วยช่วงแรกด้วยความที่ตัวเองไม่เคยขับแท็กซี่มาก่อน พอไปสอบถามหลายๆคน เพื่อนๆหลายๆคนก็แนะนำว่าเอางี้ไหม ลองไปหาแท็กซี่เก่าสักคันหนึ่ง แล้วก็ลองขับวนๆอยู่แถวย่านนี้แหละ ย่านแจ้งวัฒนะ เมืองทองแถวๆนี้ เพื่อเช็คเส้นทางดูก่อนว่าตัวเองขับได้ไหม แล้วก็สร้างความคุ้นเคย ถ้าลูกค้าเรียกไปไหน ตัวเองก็จะได้ไปถูก ช่วงแรกๆขับก็ปกติดี แต่ก็ได้ลูกค้าบ้างไม่ได้บ้าง ตามประสาคนขับแท็กซี่มือใหม่นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่ง พอเริ่มเป็นงานมากขึ้น คุณทวินก็เริ่มรู้จักย่านว่าควรจะไปจอดตรงไหน ควรจะไปหาลูกค้าแถวไหน และบังเอิญว่ามีผับผับหนึ่งชื่อดังแถวพระนั่งเกล้า ตรงนั้นน่ะเป็นจุดรับลูกค้าอย่างดีเลยครับ แต่มันติดอยู่ที่ว่า ตรงจุดนั้นน่ะก็จะมีวินเจ้าประจำหรือว่าแท็กซี่ขาประจำที่เขาจอดกันอยู่แล้ว เหมือนถ้ามีเจ้าประจำอยู่แล้ว แท็กซี่มือใหม่ก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปสักเท่าไหร่ เพราะก็อาจจะโดนไล่ได้ คุณทวินผ่านไปจุดนั้นเวลา 2:00 ครับ แล้วก็เห็นว่าวันนี้ไม่มีขาประจำจอดอยู่ คุณทวินก็เลยขับไปจอด อยู่ได้แค่พักเดียวครับ คุณทวินก็สังเกตว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูออกจากผับมา นึกในใจว่าอาจจะโชคดีก็ได้ อาจจะมาขึ้นรถเราก็ได้ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ผู้ชายคนนั้นมาคนเดียว และก็เดินตรงมาที่รถแท็กซี่ของคุณทวิน และเขาก็เปิดประตูเข้ามานั่งในรถครับ หลังจากนั้นคุณทวินเห็นว่าลูกค้าขึ้นแล้ว ก็เลยขับรถออกมา ขับมาเรื่อยๆครับมันถึงจุดที่ถ้าลูกค้ายังไม่บอกว่าจะไปไหนคนขับก็จะยังไม่รู้ คุณถวิลก็มองเห็นว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องขึ้นสะพานแล้ว เลยถามลูกค้าว่า จะไปไหนครับคุณลูกค้า ผู้ชายคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมาครับ แล้วก็อึ้งไปพักหนึ่ง แล้วก็ตอบแบบกำกวมแบบเออ คุณถวิลก็รอฟังคำตอบจากลูกค้าครับแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆ มันใกล้จุดที่จะขึ้นสะพานเต็มทีแล้วและข้างหน้าก็จะเป็นสามแยก เมื่อเห็นลูกค้ายังไม่ตอบคุณถวิลก็เลยถามย้ำอีกครั้งว่า ให้ผมขึ้นสะพานไหมครับหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะไปทางไหนครับ ลูกค้าก็ยังทำท่าทีอ้ำๆอึ้งๆครับ แต่สุดท้ายก็ตอบมาว่า อ่ะขึ้นก็ได้ไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว คำตอบนี้มันทำให้คุณถวิลงงมากครับว่า เอ๊ะ มันคือยังไงลูกค้าเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง คุณถวิลเลยถามย้ำไปอีกครับว่าเอาให้แน่ใจนะครับคุณลูกค้า ผู้ชายคนนั้นก็เลยตอบมาว่าขึ้นก็ขึ้นอะตอนนี้อยากขึ้นแล้ว ตอนนั้นคุณถวิลก็นึกในใจครับว่ามันแปลกมากๆเลยลูกค้าคนนี้ ไม่บอกจุดหมายที่ต้องไป แล้วก็ทำเหมือนคนไม่รู้ทาง สงสัยวันนี้จะดวงไม่ดีจริงๆขับมาได้อีกสักพักหนึ่งตอนนี้รู้ตัวอีกทีรถก็อยู่บนถนนราชพฤกษ์พอถึงจุดนี้คุณถวิลก็ถามลูกค้าอีกครั้งครับว่า ให้วนซ้ายหรือวนขวาดีครับ ลูกค้าก็ตอบมาว่าให้วนไปทางซ้าย หลังจากนั้นผ่านมาประมาณ 600-700 เมตร อยู่ดีๆลูกค้าก็บอกให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างหน้า เมื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้สักพักเดียว ปรากฏว่าตอนนี้ถนนที่อยู่ข้างหน้าเป็นแค่ทางดำเล็กๆจากนั้นอีกไม่ไกล รถก็ขึ้นสะพานครับเป็นสะพานข้ามคลอง พอหน้ารถเชิดขึ้นคุณถวิลก็มองไม่เห็นด้านหน้าว่าคืออะไร แต่พอรถลงสะพานเล็กๆนั้น สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ คือช่องเล็กๆพอแค่รถลอดผ่าน ด้านบนก็เป็นต้นไม้ใหญ่ บอกได้เลยว่าช่องเล็กๆนั้นเรียกว่ารูก็ว่าได้ คุณถวิลตกใจมากกับสิ่งที่เห็นว่าลูกค้าคนนี้จะให้เข้าไปส่งที่ไหนกันแน่ คุณถวิลเบรกตัวโก่งแล้วก็หันมาบอกลูกค้าว่าพี่ถ้าให้ผมไปอย่างเงี้ยผมไม่เข้าไปนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่เข้าเด็ดขาด ให้ตายยังไงผมก็ไม่เข้าไปเด็ดขาดตอนนี้รถอยู่ในสถานะที่หน้ากดต่ำ ทำให้ไฟหน้ารถมันส่องแต่พื้น ภาพภายหน้าของคุณถวิลคือมืดไปหมดเลย คุณถวิลตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะถอยรถขึ้นเพื่อให้ไฟหน้ามันเชิดขึ้นและจะได้มองเห็นว่าที่ลูกค้าจะให้เข้าไปมันคืออะไรกันแน่ พอเข้าเกียร์ถอยและรถถอยขึ้นมาได้ เมื่อไฟหน้ารถส่องไปทางที่จะต้องเข้าไป กลับกลายเป็นว่า ก็ยังมองไม่เห็นอะไรอยู่ดีครับ ข้างหน้าไฟหน้ารถส่องเข้าไปไม่ถึงจุดหมาย สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ยังมืดตึ๊บเหมือนเดิม แล้วก็ด้านบนก็เป็นพุ่มไม้เรียงตัวกันหนาแน่นสานต่อกันเป็นอุโมงค์ดูรกไปหมดคุณทวินคุยกับลูกค้าว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมไม่จะถอยออกไปข้างหน้าเลยผมไม่เข้าไปหรอกข้างในเนี้ย แต่ลูกค้าก็พยายามยื้อคุณทวินว่าอยากให้เข้าไปส่งให้หน่อยข้างในนี่แหละ ตอนนั้นในใจคุณทวิน รู้ตัวเลยว่า 50-50 ตัวเองอ่ะโดนผีหลอกแน่นอน ลูกค้าคนนี้ไม่ใช่คนแน่นอน เพราะด้วยเวลาตอนนี้ รวมทั้งสถานที่ที่ให้ไป บุคลิกของลูกค้าที่ดูแปลกๆทุกอย่างมันลงตัวไปหมดครับว่าลูกค้าคนนี้ไม่ใช่คน คุณทวินตัดสินใจใส่เกียร์ถอยครับ แล้วก็ถอยลงมาจากสะพาน ตอนนั้นคิดว่าลงมาอยู่กับพื้นราบดีกว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็คงจะสะดวกกว่า หลังจากนั้นพอถอยรถจอดนิ่งสนิทแล้ว คุณทวินเลยตัดสินใจเปิดประตูและลงจากรถ โดยผู้โดยสารคนนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่เบาะหลัง ตอนนี้รอบตัวคุณทวินเงียบมาก พอย้อนไปในยุคนั้นถนนราชพฤกษ์เป็นถนนที่รถยังไม่พลุกพล่านเหมือนทุกวันนี้ ลูกค้าคนนั้นก็พยายามบอกคุณทวินว่า พี่ช่วยเข้าไปส่งผมหน่อยเถอะ ถ้าไม่มีพี่ ก็ไม่มีใครเข้าไปส่งผมแล้ว คุณทวินก็พูดกลับไปว่า มันจะไม่มีคนไปส่งได้ยังไง รถแท็กซี่เยอะแยะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจอดรอตรงนี้หรือไม่ก็ถอยไปถนนใหญ่ รอสักพักเดียวเดี๋ยวผมโบกรถคันใหม่ให้ แล้วก็ให้รถคันใหม่เข้าไปส่วนผมไม่เข้าไปแน่นอน แต่ผู้ชายคนนั้นก็ยังดึงดันที่จะเข้าไปให้ได้ครับ แล้วก็พูดว่าเอางี้พี่ให้ผมไหว้ก็ยอม หรือแม้แต่ว่าให้ผมให้ทิปพิเศษก็ได้แต่ผมเชื่อ 100% ว่ายังไงก็ไม่มีใครไปส่งผมแน่นอน อ้าวแล้วคุณรู้แบบนี้แล้วคุณทำไมจะให้ผมเข้าไปส่งล่ะ บทสนทนาก็เถียงกันไปเถียงกันมาครับ เถียงกันอยู่พักหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเอางี้พี่เข้ามาคุยกันในรถก่อน คุณทวินยืนตัดสินใจอยู่แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ตัดสินใจเข้ามานั่งคุยในรถ แต่ว่าเข้ามาก็ไม่ได้ใส่เบลต์นะครับเหมือนว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็พร้อมวิ่งออกจากรถได้อีก นั่งคุยกันอยู่พักหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเอางี้พี่ พี่เข้าไปส่งผมเถอะข้างในอ่ะมันไม่มีอะไรหรอก ตอนนั้นคุณทวินงงไปหมดครับ และตกใจว่านี่กำลังเจอกับอะไรวะเนี่ย ตอนนั้นคิดว่าผู้โดยสารคนนี้ยังไงก็ผีแน่นอน คุณทวินเลยตัดสินใจยกมือขึ้นมาพนมมือครับแล้วก็สวดมนต์สวดให้ผู้ชายคนนั้นเห็นเลยครับ ผู้ชายคนนั้นพูดขึ้นมาด้วยเสียงแข็งว่า พี่ทำอะไรอ่ะ คุณทวินก็เถียงกับผู้ชายคนนั้นนะครับว่าแป๊บหนึ่ง หลังจากคุณถวิลสวดมนต์เสร็จ ก็ตอบผู้ชายคนนั้นไปว่า ก็ผมคนพุทธ ผมก็สวดมนต์ของผมปกติแบบนี้อยู่แล้ว ผู้ชายคนนั้นก็พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า พี่ไม่ต้องสวดหรอก มันไม่ช่วยอะไรหรอกพี่ ไม่มีประโยชน์ ผมไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย ทำไมพี่ต้องสวดมนต์ด้วย คุณทวินก็บอกไปว่า ก็ผมแค่กันไว้ก่อนเฉยๆ แล้วก็นั่งเถียงกันอยู่อีกครับ คือบทสนทนาวันนั้นคุณทวินเล่าว่ามันยาวมาก ยาวเกินกว่าที่จะนึกได้เลยครับ ว่าคุยกันมากแค่ไหน เมื่อเวลาผ่านมาเนิ่นนาน และคุณทวินก็ทนความรบเร้าของผู้ชายคนนั้นไม่ไหว เลยตัดสินใจว่า เอาเป็นไงเป็นกัน เข้าก็เข้า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เมื่อคุณทวินกำลังจะขับรถออกตัว เพื่อตรงเข้าไปในรูนั้น อยู่ดีๆ ผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า อ้าวพี่ แล้วเพื่อนพี่อีกคนน่ะ ไปไหนแล้ว คุณทวินถอนคันเร่งออก แล้วก็นั่งงง บวกกับความตกใจ ที่ได้ยินคำถามนั้น และไม่รู้ว่าตอนนี้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเองกันแน่ ผู้ชายคนนั้นถามว่า พี่เพื่อนพี่ที่นั่งข้างๆพี่อีกคนน่ะ ไปไหนแล้ว คุณทวินก็เลยดุผู้โดยสารคนนั้นครับ ว่าอ้าวคุณ ผมตั้งใจจะไปส่งคุณอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย ผมไม่ไปส่งคุณแล้วนะ ผู้โดยสารก็บอกว่า พี่ผมพูดจริงๆ เพื่อนพี่คนที่นั่งข้างๆพี่เขาไปไหนแล้ว ผมเกรงใจปกติผมจะนั่งหน้าข้างๆคนขับ แต่วันนี้ผมเห็นเพื่อนพี่นั่งอยู่ ผมก็เลยลงมานั่งเบาะหลังแทน ตอนนั้นคุณทวินเริ่มอารมณ์โมโหแล้วครับ ก็เลยบอกว่าอ้าวคุณสรุปคุณจะเล่นอะไรเนี่ย พูดแบบนี้ผมไม่ไปส่งคุณดีกว่าไหม ผู้ชายคนนั้นก็พยายามตามน้ำไปครับว่าอ๋อโอเคไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเข้าไปส่งผมเถอะผมขอร้อง คุณทวินที่อารมณ์โมโหตอนนั้นนะครับก็พูดกับผู้ชายคนนั้นไปว่า วันนี้คุณกับผมเป็นไงเป็นกัน หลังจากนั้นคุณทวินก็เหยียบรถเข้าไปในรูนั้นครับ รูนั้นลึกมากนะครับลึกแบบไฟรถส่องแทบมองข้างหน้าไม่เห็นเลย แต่พอขับมาเรื่อยๆพอเลี้ยวซ้าย กลับเจอวัดวัดหนึ่ง พี่ทวินตกใจมากแล้วก็ไม่ได้สังเกตครับว่าวัดนั้นมันชื่อวัดอะไร แต่สังเกตเพียงว่าซุ้มประตูวัดเนี้ยมันเก่ามาก และก็ดูเหมือนว่าไม่มีคนใช้มานานมากแล้ววัดนี้ ส่วนตรงข้างๆซุ้มประตูก็มีเศษซากปรักหักพังวางกองสุมๆอยู่คุณทวินถามผู้ชายคนนั้นอีกทีครับว่าพี่มันมีวัดด้วยเหรอตรงเนี้ย ผู้ชายคนนั้นตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไรหรอกครับเลี้ยวตามกำแพงวัดไปเลย คุณทวินก็ขับตามไปครับ พอขับไปสุดกำแพงวัดปุ๊บ คุณทวินก็ถามว่าให้เลี้ยวไปทางไหนครับ ผู้ชายคนนั้นบอกให้เลี้ยวไปทางซ้าย พอรถเลี้ยวไปทางซ้ายปุ๊บ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณทวินก็คือ งูเหลือมตัวใหญ่ นอนพาดอยู่กลางถนน สองข้างทางตอนนี้ที่มองเห็นก็คือว่ามีแต่ป่าเต็มไปหมด รู้เลยว่าถนนเส้นนี้ไม่มีคนใช้มานานมากแล้ว เมื่อรถเบรกผู้ชายคนนั้นก็ถามว่าพี่เบรกทำไมอ่ะ คุณทวินก็ตอบไปว่าพี่ก็ดูหน้ารถสิมันมีงูเหลือมอยู่เห็นไหม แต่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าพี่ก็เบี่ยงซ้ายไปก็ได้ทางใครทางมันเดี๋ยวเขาก็เลื้อยไปของเขาเอง แต่คุณทวินก็เลือกที่จะจอดรอ ระหว่างนั้นคุณทวินก็เหมือนสวดมนต์อยู่ในใจตลอดเวลานะครับ แล้วงูตัวนั้นก็ค่อยเลี้ยวพ้นทางครับ เมื่อคุณทวินเห็นว่าเบี่ยงได้ก็เลยเบี่ยงรถมา พอขับเลยมาได้หน่อยหนึ่งขึ้นสะพาน พอลงปุ๊บกลับกลายเป็นว่า ตอนนี้คุณทวินอยู่ในซอยซอยเดิมครับ ซอยที่เข้ามาตอนแรก ตอนนี้ความรู้สึกของคุณทวินคือ งงไปหมดเลยครับ จะกลัวก็กลัว จะโมโหก็โมโห เลยหันไปบอกผู้โดยสารคนนั้นว่าเอางี้คุณไม่รู้นะว่าคุณจะเล่นอะไรแต่คุณลงไปตอนนี้เลยผมไม่ไปไหนต่อแล้ว แต่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าพี่เลยไปอีกหน่อยเนี่ยขึ้นถนนไปอีกหน่อยนะ คุณทวินเลยบอกว่าอ่ะเอาไงก็เอาตอนนี้ผมจะไปให้สุดแล้วดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้น กลับมาที่ถนนราชพฤกษ์เหมือนเดิมครับ พอตรงมาอีกหน่อยผู้โดยสารคนนั้นบอกว่าพี่เลี้ยวเข้าซอยนี้เลยมันจะมีทางปูน พอรถเลี้ยวเข้ามาปรากฏว่าใช่ครับเจอทางปูนจริงๆ ตอนนี้สองข้างทางเป็นป่ากล้วย รถก็เลาะตามทางมาเรื่อยๆครับ ผู้โดยสารคนนั้นก็พูดขึ้นว่าเห็นไหมพี่ผมบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรจริงๆเมื่อรถขับมาเรื่อยๆ ตามทางก็จะเจอบ้านคนต่างๆนะครับ พอขับมาประมาณถึงกลางซอย ก็พบที่รกร้างที่หนึ่ง และกลางที่รกร้างนั้นก็มีบ้านไม้ปลูกอยู่หลังหนึ่ง โดยในที่บริเวณนั้นก็จะมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่มากมาย ผู้ชายคนนั้นก็ลงตรงนี้ครับ พอลงไปเสร็จเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วก็ส่งตังให้คุณทวิน เมื่อคุณทวินรับตังมาก็เลยยัดใส่กระเป๋ากางเกง ผู้ชายคนนั้นบอกว่าพี่เดี๋ยวพี่ตรงไปต่อทางนี้นะ ขับไปอีกแป๊บเดียวก็จะเจอถนนใหญ่เลย ขับออกจากจุดนั้นไม่ถึง2 นาทีครับ ไฟของถนนใหญ่ก็สาดเข้ามาในรถ ตอนนั้นคุณทวินดีใจมากที่เห็นถนนใหญ่สักที พอรถตั้งลำตรงได้ สิ่งที่คุณทวินตกใจมากที่สุด ก็คือตอนนี้ตรงหน้าตัวเองคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สิ่งที่ทำให้ตกใจก็เพราะว่าการที่คุณทวินไปส่งผู้โดยสารแถวราชพฤกษ์ กับสิ่งที่โผล่มาตอนสุดท้ายคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มันคนละทางกันเลยครับ และมันอยู่ไกลกันมากไกลจนถึงขนาดว่าต้องใช้เวลานานมากในการเดินทางจากฝั่งนั้นเข้ามา และที่สำคัญก็คือว่าอย่างน้อยก็ต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อกลับมาฝั่งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แต่ว่าคุณถวิลก็ยืนยันว่าไม่ได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ตอนนี้คุณถวิลยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วลงจากรถ พยายามหยิกตัวเองตบหน้าตัวเอง ว่าสิ่งที่ตัวเองเจอมันเป็นเรื่องฝันไปหรือเปล่า เมื่อล้วงตังดูในกระเป๋าที่เขาให้มาจำนวนเงิน120 บาท ก็พบว่าไม่เจอเงินนั้นครับ หลังจากนั้นคุณถวิลก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนแท็กซี่ด้วยกันฟังว่าตัวเองเจอเหตุการณ์อะไรมา เมื่อเพื่อนถามว่าไปรับตรงไหน คุณถวิลบอกไปว่ารับตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนก็บอกว่าเออมึงเจอแล้วล่ะแท็กซี่อ่ะเขาเจอกันบ่อย ทุกวันนี้คุณถวิลเวลาผ่านไปโซนนั้น ก็จะพยายามหาซอยนั้นให้เจอครับ แต่ก็ปรากฏว่าต่อให้วนอีกสักกี่รอบเป็น10รอบ ทุกวันนี้ก็ยังหาซอยนั้นซอยที่เลี้ยวเข้าไปไม่เจอเลยครับ และปริศนาที่ผู้ชายคนนั้นพูดว่า เพื่อนพี่ที่นั่งเบาะข้างๆไปไหนแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าผู้ชายคนนั้นพูดถึงอะไร หรือว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่ใช่คน แต่เป็นผีที่เห็นผีด้วยกันเอง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่ลงด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ